รุ่นใหญ่มาแล้ว ลีน่าจัง เคลื่อนไหวถึงณวัฒน์หลังโดนไล่ออกจากโรงพยาบาล จากกรณีที่ทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กร่ำไห้ปล่อยโฮ หลังมีนายแพทย์รายหนึ่งได้โทรเข้ามาแจ้งว่าให้เจ้าตัวออกจากโรงพยาบาลโดยด่วน โดยการโทรเข้าไปที่โทรศัพท์หัวเตียงของโรงพยาบาล เนื่องจากณวัฒน์ อิสระไกรศีลไลฟ์สดบ่อย ซึ่งผิดกฎของโรงพยาบาล ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลนั้นเดือดจัดถึงขั้นร้องไห้ปล่อยโฮกลางไลฟ์กันเลยทีเดียว ว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้กับตนทั้งๆที่แผนการรักษาจะต้องอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทางนี้ทางโรงพยาบาลที่ตนรักษาอยู่ไม่ได้ทำความต้องการของนายแพทย์รายนั้นแต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านลีน่าจังได้ออกมาเคลื่อนไหวทนดูไม่ได้หลังเห็นคลิปของณวัฒน์ อิสระไกรศีลร้องไห้กลางไลฟ์สด ทางด้านลีน่าจังได้ไลฟ์สดพร้อมฝากไปถึงณวัฒน์ อิสระไกรศีลว่าจะนอนหลับได้ยังไง เห็นพี่ณวัฒน์เป็นแบบนี้แล้วมันเครียด พี่ณวัฒน์อย่าไปให้ค่าคนพวกนั้น ไอหมอที่มันโทรมาก็ไม่ต้องไปให้ค่ามัน ถ้าเราจะสู้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนเราต้องเข้มแข็ง เราต้องหนักแน่นใครโทรมา ใครมาพูดอะไรเราก็ไม่ต้องให้ค่ามัน มันคือเศษขยะอาจมที่เราไม่ควรให้ค่า พี่ณวัฒน์ต้องรักสุขภาพตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี เพราะพี่ยังป่วยอยู่ นอนอยู่ในโรงพยาบาลกว่าจะได้ออกสิ้นเดือน พี่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ พี่เครียดมาก มันทำให้ความดันขึ้นสูง มันทำให้สมองแตกได้นะพี่ ให้กำลังใจพี่สู้ๆ แต่พี่ต้องรักตัวเองด้วย อย่าไปให้ค่าไอ้หมอที่มันโทรมาเลย มันไม่ได้มีความเป็นคนหรอก แล้วถ้าแพทยสภาเขารู้อ่ะ เขาจะปลดมันด้วย ไว้พี่หายป่วยแล้วร้องเรียนแพทยสภาให้มันออกจากการเป็นหมอเลย พี่ณวัฒน์ต้องรักตัวเองค่ะ อย่าไปให้ค่ากับไอ้พวกที่มันเศษขยะ ใครที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล มันก็จะออกมาปกป้อง เพราะพวกมันไม่มีสมอง มันคือการปกครองทำให้แตกแยก ทำให้ประชาชนไม่มีจะแดก จนแล้วแจกเพื่อเรียกบุญคุณ แต่พี่ณวัฒน์ยังมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อประเทศชาติ มีประโยชน์ต่อผู้หญิงทั้งประเทศที่เขาจะได้เป็นมิสแกรนด์ส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ละจังหวัด พี่อย่าไปให้ค่าพวกนี้ ถ้าพี่รักที่จะทำงานตรงนี้ก็เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนเนี่ย ไม่ต้องให้ค่าใครทั้งสิ้น ใครจะพูดอะไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะถ้าเราไปสนใจทุกคนที่เขาพูดถึงเราอะเราจะเครียดแล้วตัวเรานั่นแหละจะป่วย เพราะตอนนี้พี่ณวัฒน์ก็อายุเยอะแล้ว ไม่ต้องให้เครียด ความดันขึ้นสูงอันตรายมาก กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่มีประโยชน์ คนทั้งประเทศต้องการพี่ มันมีพวกไอ้สารเลวไม่กี่คนที่เป็นตัวปั่นให้สังคมวุ่นวายมีอยู่ไม่กี่ตัวเอง ไอ้พวกนี้เดี๋ยววันใดที่ศาลยกฟ้องอ่ะ มันจะโดนฟ้องกลับหมด การแจ้งความเท็จ เบิกความเท็จในศาลคุกสิบปี ปล่อยมันไปเล่นงาน เอามันกลับมาหลังจากศาลยกฟ้อง เชื่ออาจารย์ลีน่า เชื่อแม่ลีน่า พี่ต้องรักตัวเองค่ะ เพราะตอนนี้พี่ป่วยอยู่ พี่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเลย พี่พูดพี่เครียดมาก ความดันขึ้นสูงมาก เส้นเลือดสมองแตกก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต